ง่ายๆครับทำง่ายๆกินง่ายๆแย่จริงแย่จริงๆสวัสดีครับพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้วอ่าวันนี้เราก็มากับเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ ยำกะปิกุ้งอ่าเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย ครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่ กะปิกุ้งลงไปเลย อ่า กินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะ อ่า อยู่คนเดียวทำกินคนเดียวใส่น้อยๆไม่ใส่เยอะ ต่อไปแล้วก็ตามด้วยพริกครับพริกสดซอย แล้วต่อด้วยพริกผงหน่อยครับอ่า ต่อด้วยตะไคร้ซอย กระหอมซอย แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวอ่าน้ำมะนาว ใส่ตามที่เราชอบนะครับชอบรสชาติไหนก็ใส่ตามที่เราชอบเลย เราตัดได้ผงนัวนิดหน่อยครับอ่าทุกอย่างมันต้องอร่อยนัว คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราลองไปกินกันเลยรสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่าไปกันเลย ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลยอืม อืมเมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องอะไรกินไปแล้วหลอบนึงแล้วแต่ไม่ได้บันทึก อืมเรากินกันเลยเนี่ย น่ากินไหมล่ะ What the fuck? ให้สามคำนะครับแย่จริงแย่จริงแย่จริงจริง ครับสำหรับเราช่องครัว
บ้านทานอร่อย กับเมนูยำกะปิกุ้ง แย่จริงแย่จริงแย่จริง
ใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ และถ้าใครมีวิธีการทำที่แตกต่างข้อเสนอแนะแนะคำติคำชมคำด่าหรือ
เออวิธีการทำ อะไรใหม่ๆที่ กะปิกุ้ง
ก็แนะนำมาได้ครับวันนี้เราก็ขอสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ แย่จริงแย่จริงแย่จริง